เอาละครับ อ่า
ค่ะสวัสดีค่ะอันนี้นะคะเป็นโรงพยาบาลสิงห์บุรีของกลุ่มสีเหลืองนะคะก็ ช็อตแรกนะคะที่ทุกคนเห็นนะคะก็ให้ความรู้สึกว่าโรงพยาบาลสิงห์บุรีของเราค่ะให้ความรู้สึกเหมือนบ้านนะคะให้มองเป็นบ้านนิดนึงนะเหมือนบ้านนะคะแล้วก็ โดยรอบนะคะของโรงพยาบาลสิงห์บุรีของเราจะเป็นรั้วสีขาวนะคะแสดงให้เห็นว่าเป็นเขตสะอาดปลอดภัยค่ะเมื่อมองเข้าไปข้างในเนี่ยนะคะก็จะเห็นว่าโรงพยาบาลสิงห์บุรีของเราเนี่ยเปิดประตูต้อนรับนะคะผู้เข้ารับบริการทุกคนค่ะโดยที่ว่าเรา
ครับ เป็นไงครับ โอ้ โห
จะบริการด้วยใจนะคะแล้วก็มีการให้กำลังใจของผู้ป่วยค่ะ
อ๋อสู้ตายใช่ไหมฮะ
นี่มีสู้ๆกับหัวใจนะคะ
อ๋อสู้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 
ค่ะก็บริเวณโดยรอบนะคะของโรงพยาบาลเนี่ยจะมีสิ่งแวดล้อมนะคะเป็นต้นไม้
ครับ
ดอกไม้นะคะก็ให้ความรู้สึกร่มรื่นค่ะเป็นสิ่งแวดล้อมภายในบริเวณของโรงพยาบาลค่ะและที่สำคัญนะคะของโรงพยาบาลเรามีมัสคอตค่ะ
อืม ครับ มาสคอต
เป็นใช่ค่ะมัสคอตของเราเนี่ยนะคะก็จะเป็นผู้ให้บริการค่ะ
ฮะ
ดูรู้จากผู้ให้บริการเราเนี่ยนะคะถึงแม้จะเป็นถือเข็มฉีดยานะคะโดยที่ทุกคนเนี่ยจะคิดว่าเฮ้ยมอง
ครับ
imagine แล้วว่ามันจะต้องน่ากลัวแน่ๆเลยแต่เมื่อมาถึงที่โรงพยาบาลสิงห์บุรีนะคะเราก็จะได้ผู้ให้บริการนะคะด้วยรอยยิ้มค่ะเนี่ยนะคะรอยยิ้มซึ่งพอเรามาที่โรงพยาบาลสิงห์บุรีแล้วเนี่ยก็จะ
เออ ครับ ยังไงฮะ เออ คุณหมอหายใจได้หายใจได้หายใจได้ รู้สึกไงฮะมัน
คิดว่าเราคิดผิดไปเลยที่แบบน่ากลัวไม่น่ากลัวเลยนะคะ
โอ้คิดผิดไปเลยนะ ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยนะฮะโอเคครับ
โอเคก็บริการด้วยรอยยิ้มนะคะเหนือสิ่งอื่นใดค่ะโรงพยาบาลสิงห์บุรีของเรานะคะบริการทุกคนด้วยใจค่ะอยู่ข้างบนเลยนะคะเป็นสิ่งที่เรายึดถือกันค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ กรรมการฟังทันไหมฮะ โปรดฟังอีกครั้งไหมฮะ คุณหมอตั้งใจมากเลยนะฮะเรียนเชิญอาจารย์รักก่อนแล้วกันนะฮะเรียนเชิญครับ
น่ารักดีค่ะ เอาที่ตัวโมเดลก่อนนะคะ ตัวโมเดลอย่างแรกคือโอเค อาจจะมองไม่ได้นึกถึงโรงพยาบาลเนอะมองไปทีแรก เคยดูเรื่อง ที่เป็นหุ่นกระป๋องไหมคะ ที่เป็นหุ่นยนต์เป็นหุ่นกระป๋องที่เป็นเรื่องยักษ์อ่ะ
ที่นกโยงอ๋อหุ่นยนต์ อ๋อ
นะคะ เหมือนไหม เหมือนหัวตรงหัวของตัวที่เป็นเพื่อนของยักษ์อะค่ะ
อืม
ไอ้ตัวเล็กอะนะคะ
อืม อืม
เหมือนหุ่นยนต์งั้นอะแล้วก็มี ไขลาน
ครับไขลานได้โอ
บนหัวนะคะ
้
มองเหมือนเป็นเหมือนบ้านของเล่นน่ะ เหมือน มีตุ๊กตา มีอะไรที่ บ้านอะไรที่เด็กเป็นสนามเด็กเล่นอะไรที่มันน่ารัก
บ้านบอลเหรอฮะ
คล้ายๆอย่างนั้นนะคะ
อ๋อบ้านบอลที่
ใช่ใช่เขาจะตอนแรกนึกว่ารูป อะไรนะกระต่าย
กระต่าย
นะคะที่อยู่ข้างหน้าที่บอกว่าเป็นคนใช่ไหม
ครับ มัสคอตมัสคอต
มาสคอตอ่ะเหมือนกระต่ายนะคะมีหูอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าพอคุณหมออธิบายใช่ไหมคะก็โอเคก็เข้าใจว่าอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรนะคะ
ครับ
อย่างเช่นมีมือที่ทำเป็นรูป love ใช่ไหมมีมือที่ทำเป็นรูปสู้ตายนะคะ คือ
อืม
โมเดลก็ออกมาน่ารักดีนะคะแต่ว่าก็ยังไม่ได้สื่อถึงโรงพยาบาลชัดเจนในรูปของโมเดลนะคะแต่ว่าจะสื่อตรงที่การนำเสนอมากกว่านะคะ
ครับ
คุณหมอนำเสนอได้ชัดเจนแล้วก็ไวไปนิดนึงแต่ว่าไวไปนิดนึงนะคะบางทีคนฟังอาจจะแบบเรากำลังจดจ้องอยู่กับตรงนี้อยู่แต่คุณหมอไปละตืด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 อย่างเงี้ยนะคะ
กลัวหมดเวลา
ใช่แล้วก็เลยทำให้การนำเสนอเนี่ย
<laughs>
เป็นการเร่งรีบเกินไป
ครับ
นะคะคนฟังเลยแบบเหมือนต้องรีบเหนื่อยไปด้วยคือต้องเหนื่อยตามคุณหมอนะคะอีกอย่างนึงก็คือคุณหมอจะหายใจไม่ทันนะคะเวลานำเสนออะไรเงี้ยก็เลยจะการนำเสนอให้ปรับนิดนึงในเรื่องของการนำเสนอนะคะแต่ว่าการใช้ภาษาอะไรเนี่ยโอเคชัดเจนพยายามสื่อออกมานะคะให้เราได้เข้าใจขึ้นนะคะ
อืม ครับ ครับผม โอเคครับอาจารย์ปันครับอาจารย์ปันครับ
โอเค
ค่ะก็ ตัวโมเดลก่อนนะคะโมเดลเนี่ย น่ารัก
อืม
สื่อมาน่ารักนะคะดูแล้วสบายใจสบายตานะคะ
ครับ
การที่จะมองว่าเหมือนหรือไม่เหมือนโรงพยาบาลสิงห์บุรีนั้นนะคะ ทุกๆกลุ่มเลยโมเดลนะคะ คือเข้าใจว่าทุกคนตั้งใจพยายามนะคะที่จะสื่อออกมาให้เป็นโรงพยาบาลของเราแต่ว่าทุกๆกลุ่มเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ของโรงพยาบาลอยู่
ครับ
นะคะอันนี้ดูอาจจะเอ้ยน่ารักสวยงามแต่ยังไงก็ยังมีสัญลักษณ์ก็คือคนที่ดูโมเดลเนี่ยจะรู้เลยว่านี่คือโรงพยาบาลสิงห์บุรีนะคะแล้วก็คุณหมอก็พยายามที่จะสื่อให้เห็นว่าโรงพยาบาลของเราเนี่ยไม่ได้น่ากลัวนะคะเปิดประตูต้อนรับทุกคนด้วยความอบอุ่นใจ
ครับ ครับ
มีมัสคอตที่น่ารักนะคะที่คอย
อืม
เป็นตัว magnet ที่คอยนะคะดึงดูดนะคะผู้ที่จะมารับบริการนะคะ
อืม ครับผม
ให้เกิดความอุ่นใจนะคะตัวโมเดลน่ารักสมดุลนะคะไม่ได้คือเป็นทรงสูงนะคะไม่ได้เอียงซ้ายเอียงขวานะคะต้นไม้กับตัวมัสคอตก็
ครับ
balance น้ำหนักนะเท่าๆกันนะคะตัวโมเดลเนี่ยถือว่ามีความสมดุลนะคะการเลือกใช้สีโทนสีนะคะก็ถือว่ากลมกลืนนะคะก็ทำให้ตัวตึกตัวอาคารก็ดูเด่นขึ้นมาเพียงแต่ว่าตัวรูปหัวใจมันอาจจะยังสีมันยังไม่
อืม อืม สีมันกลืนไป
สีมันกลืนไปนะคะก็จะนั่นตรงแค่ตรงสีของรูปหัวใจนะคะ
ครับ
คราวนี้ตัวผู้นำเสนอก็คือคุณหมอนะคะคุณหมอถึงแม้ว่าจะพูดเร็วไปนิด
ครับ ครับ
แต่ด้วยบุคลิกแล้วก็ กิริยาท่าทางของคุณหมอน่ารักสมวัยสมกับจังหวะในการพูดนะคะทำให้วัยรุ่นนะคะ
อืม อ๋อวัยรุ่นวัยรุ่น
วัยรุ่นนะคะ
แนววัยรุ่นจะฟังทัน
แนววัยรุ่นฟังแล้วก็ฟังทันค่ะว่า
ฟังทันวัยรุ่นฟังทันวัยรุ่นฟังทัน
ฟังทันถ้าคนที่ฟังไม่ทันเนี่ยก็จะเลยวัยรุ่นไป
อ๋อเลยไปแล้ว
ดิฉันฟังทันนะคะ
อ๋อทันอยู่นะโอเคครับ
ค่ะก็ น่ารักสดใส
ครับ
นะคะทั้งตัวโมเดลทั้งคุณหมอที่นำเสนอ
ครับ
หันมาทางคุณเก๋ผู้ที่ถือธง
ครับ ครับ
แม้จะไม่ได้เป็นผู้ที่นำเสนอแต่การยืนการยิ้มการถ่ายทอดอารมณ์มาให้กับผู้คณะกรรมการเนี่ยก็ถือว่าเป็นแรงเสริมให้กับกลุ่มนะคะที่ทำให้ดูมีสีสันสดใสนะคะ
เป็นไงครับ ครับ โอ้ นั่นน่ะ
คราวนี้ผู้ที่ถือโมเดล
เป็นไงครับสองท่าน
สองท่านไม่ได้แย่งซีนของสองท่านที่อยู่ด้านข้างเลยทำให้ตรงนี้สดใสด้านข้างก็สดใสโมเดลก็สดใสแล้วตรงกลางก็
อ๋อเหรอฮะ
balance ก็คือสรุปแล้วชอบค่ะ
อ๋อ ชอบเลยนะฮะ เจเจยานทิพย์ครับเชิญครับ
จบค่ะ
สองท่านบอกว่าชอบแล้ว
ค่ะดิฉันก็ว่าดิฉันชอบ น่ารักค่ะวัยรุ่นยังเราชอบกันเลยเรา โอเคนะคะพี่วิเชียรขำอะไร โอเคค่ะสำหรับก็พูดกันไปหมดแล้วนะคะในเรื่องของพูดพรีเซนต์อะไรต่ออะไร
ครับ ครับ
ดิฉันก็ว่างั้นๆนะคะ
อ๋อเหรอฮะ
งั้นๆไม่ค่อยมีอะไรจะสดใสอะไรเท่าไหร่จริงๆก็เหมือนกันนะคะสองกระจกก็เห็นกันคล้ายๆกันแบบนี้นะคะ
อืม ทำไมครับ อ๋อ
ไม่ดิฉันไม่ค่อยดี
ไม่ค่อยเป็นใจเลยนะฮะ
ค่ะ ก็โอเคนะคะก็ถือว่าชื่นชมในแนวอีกแนวหนึ่งนะคะแต่ดิฉันเริ่มที่จะแบบว่า เหนื่อยกับกรรมการสองท่านนี้แล้วค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ดูนะคะ แหมพอบอกว่านี่ใช้สีได้กลมกลืนน่ารัก
อืมอืม
แล้วเวลาสีม่วงกูออกมา
<laughs>
มันตัดกันตรงไหนวะ ดิฉันไม่ได้ก้าวก่ายท่านคณะกรรมการนะคะด้วยความที่เป็นกรรมการเหมือนกันนะคะให้เกียรติท่านคณะกรรมการทุกคนเสมอแต่ดิฉันไม่เข้าใจเท่านั้นเองอ่ะ
อ๋อ ฮะ ครับ
เข้าใจไหมคะ
เข้าใจฮะ
ค่ะส่วนในส่วนของโมเดลนี้
เป็นไงครับโมเดล
โอ้โห น่ากลัวเหมือนกันค่ะ
ทำไมครับ
ทำไมอยู่ๆไปตัดนิ้วคนขาดหมดเลยอะคะ เขา love เหรอคะ
อ๋อ love love
อ๋อเป็น love ก็
เซิร์ชด้านนี้ฮะ
ทั้งหมดทั้งมวลเลยนะคะพูดตรงๆโดยหัวใจเลยนะคะที่ให้คะแนนเนี่ยเพราะคนถือสองคนแค่นั้นเองค่ะ
อ๋อ
แค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับเอาละครับกรรมการต้องยกได้ครับพร้อมแล้วให้ผ่านหรือไม่ผ่านครับพร้อมแล้วยกครับ <laughs> ถือว่าผ่านครับขอบคุณครับขอบคุณครับ